สวัสดีครับ BOWLING CHANNEL นะครับวันนี้นะครับผมได้ไปสัมผัสนะครับนั่ง ทดลองนั่งนะครับไม่ใช่ทดลองขับนะครับเป็นลองนั่ง รถแข่งนะครับที่สนามช้าง อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ เป็นงานนะครับของ TOYOTA Gazoo Racing Motor Sport นะครับ 2021 นะครับ โดย วันนั้นนะครับก็ เป็นครั้งแรกนะครับที่ไป นั่งรถ แข่งนะครับ แล้วก็หลังจากนั่งเสร็จก็ รู้สึกปวดหัวนิดๆ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศภายในงานก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ มีบูธนะครับสำหรับแสดง รถยนต์นะครับแล้วก็ให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับ ช่วงล่างของรถกระบะรีโวนะครับ GR Sport แล้วก็มีบูธอีกบูธหนึ่งนะครับ ที่จำลองการขับรถนะครับผมก็ลองไป ขับดู หลุดไปหลายโค้งเลยผมได้ลองสัมผัสครับสัมผัสประสบการณ์การ นั่งรถสปอร์ตนะครับ เป็น Toyota Altis นะครับเซ็ตช่วงล่างมาใหม่นะครับเป็นของรุ่น GR Sport นะครับซึ่งช่วงล่างนี่ผมรู้สึกว่าโอ้โห เข้าโค้งนี่ ติด ค่อนข้างดีนะครับเกาะ หนึบไม่หลุดโค้งเลยอ่ะหลุดโค้งน้อยมากนะครับแล้วก็ เข้าโค้งได้ดีมากนะครับคมนะครับแล้วก็ อีกคันหนึ่งผมก็นั่งนะครับ ซูปรานะครับซูปรา โตโยต้าซูปร้านะครับเป็นรถสปอร์ตนะครับ ก็387แรงม้าใช่ไหม รถแรงเหมือนกันนะแต่รู้สึกว่านะครับตัวนี้ยังไม่ได้เซ็ตช่วงล่างมาใหม่นะเป็นแบบรถเดิมๆนะครับก็จะมีการ เขาเรียกว่าหลุดโค้งมานิดหนึ่งอาจจะเป็นที่ยางที่อะไรด้วยแหละผมว่านะครับ มาดูการขับขี่บนสนามจริงนะครับเป็นยังไงไปชมกันครับ
สวัสดี
อันนี้เดิมๆเลยใช่ไหม
เดิมๆครับ สวัสดีพี่มาใหม่เลยนะครับ
ครับผม
โอ้โห
ความเร็วในนี้ห้ามเกิน60นะครับตามมาตรฐานของ กฎในสนามทั่วโลกเลยครับ
ตอนนี้มา ลองนั่งดูรอบสนามก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปนั่งรถแรงๆโอ้ย
ตรงนี้ ทางออก
ได้จีทำไม
พิษนะครับเข้าสู่แท็ก
แค่นี้ก็ยัง
ด้านขวาเป็นเส้นซิปยาวๆไปเลยนะครับ รถในแท็กห้ามเหยียบเส้น ขาวนี้ ออกไปแล้วก็ขับได้ปกติ
ว้าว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 โอ้โห โอ้ย สัมผัสจึงแรงจีขึ้นหัวเลยครับ
อันนี้เขาเรียก turn 3นะครับโค้ง3ข้างหน้าคือโค้ง4นะครับโค้งซ้าย
เกือบตาย
high speed
ใช้ความเร็วประมาณ
ถ้าเป็นรถอย่างพวกซุปเปอร์คาร์ก็200ขึ้นครับ ประมาณสัก220 230 ในการเข้าโค้งนี้
แล้วผมจะนั่งเรียบ ซูปราผมจะรอดไหมเนี่ยโอ้ไม่ตาย โอ้ย
โค้ง5ครับโค้งนี้จะรถแข่งส่วนมากจะเบรกหนักมากครับผม โค้ง6โค้ง7ครับโค้งต่อเนื่อง โค้งหน้าคือโค้ง8เป็นโค้งที่ใช้เบรกน้อยที่สุด โค้ง9ครับเป็นโค้งที่ต้องโค้งเยอะหน่อยเรียกโค้งกอไก่กับหัว
โอ้สุดยอดเลย
โค้ง9ถ้าเข้าไม่ดีนะครับโค้ง10โค้ง11จะเสียหมดเลยครับผม เมื่อเสียโค้ง10โค้ง11แล้ว top speed กว่าไปถึงโค้ง12จะน้อยลง โค้ง12ครับเป็นโค้งที่เบรกหนักเหมือนกัน โค้งนี้ส่วนมากนักแข่งชอบออกไปด้านนอกนะครับจะผิดกฎเขาเรียก turn track limit ไป
เกือบไม่ตาย สุดเลย
รถใน track สามารถเหยียบเส้นขาวนี้ได้แต่รถที่ออกมาจากทาง pit ห้ามเหยียบล้นออกมาครับผม อันนี้ถือว่าแรงจียังน้อยมากนะครับ
น้อยมากใช่ไหมครับ
น้อยน้อยมากครับ ถ้าเป็นรถแข่งจริงๆแรงจีจะเยอะมาก
โอ้แล้วผมนั่งซูเปอร์ผมจะรอดไหมเนี่ยผมเปลี่ยนคันเลยนะ <laughs>
เพราะแรงจี
อันนี้กี่จีเนี่ยครับ
เลยก็คือโค้งสี่นะครับในรถแข่งกับแรงจีเยอะมากครับ
โหดมากเลย
อันนี้คือเกียร์ดีธรรมดาเหรอครับพี่
ใช่ครับ GR Sport ครับ
สุดยอด ผมชัวร์ ถึง เกือบแตก
พี่ไปที่รถดี
โอเคขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ ถ้าผมนั่งซูเปอร์ผมไม่น่าจะรอดนะเนี่ย
บุรีรัมย์ทางนี้เลยครับ
ตายละ
เดี๋ยวพี่ยืนรอแป๊บนึงนะ
ครับครับ
ทำดีครับ
ต้นนั่ง
โอ้ดีพี่ แต่มันจะมีแบบ แต่ผมว่า
เป็นไงนะครับซูปรามันโหดกว่าเมื่อกี้มากขนาดไหนครับพี่
อันเนี้ยนะพี่ผมว่าคันแรกที่เราไปนั่ง test อะ
ครับ อือฮึ
คันนี้ยังมีหลุดลายหลุด racing line เยอะ
อืม
ไม่รู้เป็นเพราะยางเป็นอะไรหรือเปล่าแต่พี่คันแรกที่ขับ
อืม
อันติดไปโอ้อันนั้นดีมาก
ผมว่าเกาะดีนะเกาะดีเกาะดี
เข้าโค้งแบบ
ใช่ใช่
เข้าลึก
เข้าลึกแล้วก็เกาะดี
แต่พี่เอ็กซ์แกจะแบบเข้าแบบอย่างโค้งหนึ่งอ่ะแกจะเข้าตั้งแต่100เบรกแต่100
อืม อืม ครับ
แต่ของพี่ที่พาขับคนแรกอ่ะ
อืม
50 เมตรอ่ะ
อืมอืม
โอ้โหเข้าลึกมากเข้าโค้งลึก
แต่จีเท่ากันใช่ไหมพี่
ผมว่า feeling เรานั่งหลายคนหรือเปล่าครับไอเอาติดมันก็เลยดูมันหนึบกว่า
มันเลยเหวี่ยงเนาะ อ๋
เอออันนี้มันรถเดิมมัน
อ มันมี balance น้ำหนักเนาะ
มานั่งสองคนมันก็เลย ในโค้งมันจะลื่นๆหน่อย
อืม อืมอาจจะใช่เนาะเพราะเรานั่งครบสี่ล้อเลย
ใช่มันดูเบาแล้วรถเดิมด้วยเนาะช่วงล่างมันไม่ได้ทำ
อืมอืม อืม
พอเอาติดมานั่งไปสี่คนมันเต็มมัน
อืมมันพอดีล้อเลยอืม
ผมเลย <laughs> ช่วงล่างมันก็เลยหนึบกว่า
อืมอืมอืมอาจจะมีส่วน
โอ้แต่ดีพี่
ครับ
มันมาก
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ ครั้งแรกก็มานั่งรถแรง
เมื่อสักครู่นั่งตัว อาทิตย์มาหรือเปล่าครับ
ๆใช่ครับ ครับ มากับพี่นักแข่งนะครับมานั่งซูปรา
เดี๋ยวลองดู feeling ฮะ
ครับพี่ เมื่อกี้เข้าโค้งหนึบมากเลยนะครับพี่เขาน่าจะ
ครับ
เซตช่วงล่างมาดีอะ
ใช่ครับผม
ครับ ผมเข้าโค้งเป็นร้อยแบบเกาะแน่นมากเลยอะ
ใช่ครับ
ผมแบบ
รถไม่มีสะบัดเลยฮะ
ใช่พี่ใช่แล้วก็ ช่วงล่างอะไรเขาทำมาดีเซ็ตได้ดีมากแล้วก็เบรกอะไรก็ดีโหแบบ
ครับ ครับ
ขนาดผมนั่งเนี่ยผมเหมือนหัวมันจะหลุดไปแล้ว <laughs> ผมเลือด
ครับ แต่รถยังเอาอยู่นะ
อืม แรงจีแบบเบี่ยงสุดๆเลย สุดยอดสุดยอด ครับมาชมไลฟ์นะครับวันนี้มานั่งรถโอ้ย
ข้างหน้าเป็นโค้งสามครับผม
ครับพี่ ว้าวว้าวโอ้
โอเคเดี๋ยวเข้าพิทนะครับ
ครับ โอ้ขอบคุณมากครับประสบการณ์ประทับใจเลยครับ
ครับ สนุกไหมฮะ
สนุกมากเลยครับ ตื่นเต้น
ครับผม
แต่ผมว่ารอบแรกผมตื่นเต้นกว่านี้เพราะว่าผมน่าจะเพิ่งกำลังปรับตัว
อ๋อฮะ
รอบนี้พอ
เริ่มชิน
เริ่ม
เริ่ม
<laughs> มันก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่แต่ว่าก็โอเคขึ้นครับ
เออ
โอเคครับ อันนี้แบบเดิมๆเลยใช่ไหมพี่โอ้โห
เดิมๆเลยครับผม
เครื่องแรงมากเลย387แรงม้า
ครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับพี่
ครับผม
หลังจากที่ผมได้ทดลองนั่งนะครับนั่งรถแข่งนะครับทั้ง2คันนะครับ ก็ รถ Toyota Altis นะครับ GR Sport เนี่ย ความรู้สึกนะครับมันจะมีการ ยึดเกาะถนนนะครับการเข้าโค้งได้ดีกว่านะครับรถ Toyota Supra นะครับอาจจะเป็นที่การเซ็ตช่วงล่างนะครับช่วงล่างของ GR Sport เนี่ย ตั้งที่ผมเคยขับรถ Revo GR Sport นี่ช่วงล่างดีมากนะครับแล้วก็ตัวเนี้ย Toyota Altis นะครับ GR Sport โอ้โหเข้าโค้งเป็นร้อยนี่ ยึดดีไม่มีโยนไม่มีหลุดนะครับไม่มีหลุดไอ้เรื่องโยนย้วยไม่มีเลยแล้วก็ค่อนข้าง ติดถนนดีมากนะครับแล้วก็ ยางก็น่าจะดีด้วยนะครับแล้วก็ ที่ผม เอียงตามภาพเนี่ยครับเพราะว่าผมใส่กระเป๋าด้านหลังไม่ได้เอาออกมามันก็เลยไม่ได้นั่งติดเบาะนะครับอาจจะทำให้การวางหลักมันไม่ค่อยดีนะครับก็เลยเอนแล้วก็อีกอย่างผมก็ถือกล้อง2อันนะครับภาพอาจจะเอียงไปเอียงมาก็ขออภัยด้วยนะครับในการทดสอบครั้งแรกส่วนครั้งที่2นะครับก็ได้นั่งข้างหน้านะครับรถ ข้างๆคนขับนะครับของรถ Toyota Supra นะครับแต่ก็โอเคนะครับความรู้สึกหลังจากการขับขี่แล้วเนี่ย Toyota Gazoo Racing นะครับ Motor Sport 2021 นะครับ ช่วงล่างของรถยนต์นะครับที่ใช้ช่วงล่างเซตแบบ GR Sport หรือ GAZOO Racing ช่วงล่างดีมากครับ เข้าโค้งได้มั่นใจนะครับเข้าโค้งแรงๆ หนักๆก็อยู่นะครับอยู่เลยโอ้โหสุดๆแล้วก็ผมตื่นเต้นมากครับ ไม่เคยนั่งรถแข่งสักครั้งนะครับอันนี้เขาว่าแรง G นะแรง G น้อยกว่ารถแข่งนะ แรง G น้อยกว่ารถแข่งนะพี่เขาบอกแรง G ที่นั่งมาเนี่ยยังไม่เท่ากับรถแข่งนะ ฝากกดไลค์วิดีโอนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับหรือ Subscribe ช่องแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาด ข้อมูลข่าวสารนะครับ Bowling Channel นะครับช่องดีมีสาระนะครับแล้วก็ฝากร้านของผมด้วยนะครับผมมีลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณนะครับที่รับชม Bowling Channel สวัสดีครับ